สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะพามาเล่นเป็น water level นะครับ คือจริงๆแล้วมันก็คือลูกลอยไฟฟ้านี่แหละครับ ก็เราก็ให้ไฟมันวิ่งผ่านไปนะครับ ทีนี้หลักการทำงานของตัวนี้เลยก็คือนี่พอไม่มีน้ำปุ๊บ มันก็จะให้ไฟผ่านได้นะครับ แต่พอลูกลอยตัวนี้มีน้ำพาให้ตัวลูกลอยเนี่ยขึ้นไปไฟก็จะดับนะครับ โอเค นี่นะครับผม หลักการทำงานไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูการต่อวงจรแล้วก็การเขียนโค้ดกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ตัวนี้เอาไว้ให้นะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาลิงก์ไป search ต่ออีกทีนึงเลย เรามาดูการต่อสายกันก่อนเลยนะครับ เนื่องจากตัวลูกลอยเนี่ยนะครับ ก็จะมีสายสองเส้น เส้นหนึ่งนะครับ เราจะไปต่อ ห้า โวลต์นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราก็จะมาต่อที่ขาเจ็ดนะครับ ซึ่งขาเจ็ดตัวนี้นะครับ เราก็จะต่อ resistor อีกตัวหนึ่งเป็น ground นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นการกำหนดให้ชัดเจนว่า ถ้าไม่มีไฟเนี่ยจะเป็น ground แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้ามีไฟ ห้า โวลต์ก็จะวิ่งเข้าไปปุ๊บ มันก็จะได้ logic นะครับ เป็น low หรือเป็น high นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี ตัวนี้จะต่อขา สิบสาม เอาไว้เป็นไฟ status นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูโค้ดกันนะครับ ว่าโค้ดเขียนอะไรกันไว้ยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของโค้ดเราก็สามารถก๊อปตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ โค้ดตัวนี้ไม่มี library อะไรนะครับ เป็น library เบื้องต้นของ Arduino ไอ ดี อี ที่มีให้อยู่แล้วนะครับผม ทีนี้เรามาดูโค้ดกันเลยนะครับ โค้ดตอนแรกเลยนะครับ เราก็จะให้ขา สิบสอง นะครับ เป็นขาที่เป็นขาอ่าน ส่วนขา สิบสาม เนี่ยนะครับ ก็เป็น status นะครับในการอ่านนะครับ ส่วนในของของ Setup นะครับ ของ Setup เนี่ยเราก็จะให้ Serial Monitor เนี่ยนะครับ อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ แล้วก็พอ burn ครั้งแรกปุ๊บก็ให้ปริ้นคำว่า Micro Project Thailand ออกมาเลย แล้วเราก็มาตั้ง pin mode นะครับ ว่าให้เป็น output ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น input ตัวหนึ่งนะครับ ตัว input ก็เป็นตัว water level นั่นเอง ทีนี้ใน loop นะครับ ก็เอา water level นะครับ ใช้ digital read แล้วก็เก็บลงใน button status นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าสถานะตอนนี้ของของตัว water level เป็นอะไรนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาเช็คเงื่อนไขนะครับ ว่า status ถ้าเป็น high อยู่ก็ให้ให้ แอล อี ดี ติดนะครับ แล้วก็ให้ print status water level เป็น high ออกมานะครับ ในมุมกลับกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้เป็น low โอเคนะครับ ถ้า status ตรงนี้นะครับเป็น low นะครับผมเราก็จะให้ตัว water level print คำว่า low ออกมานะครับ แล้วก็ให้ status แอล อี ดี เป็น low นะครับ ทีนี้เรามาลอง burn โปรแกรมกันดูนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือลูกลอยมันตกอยู่ด้านล่างนะครับ มันเลย print high นะครับ เราให้ลูกลอยขึ้น ตัวนี้จะ print low นะครับ โอเค ตัวนี้ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นการวัดว่าน้ำหมดหรือยัง หรือน้ำพร่องไปแล้วหรือเปล่านะครับผม หลักการทำงานก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ว่าเราไปประยุกต์ใช้กับอะไรได้บ้าง สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ สวัสดีครับ